ครับปัญหาของคุณแม่บ้านนะครับที่เจอนะครับก็คือเมื่อเราทำการทอดปลาเค็มนะครับ กลิ่นนะครับก็จะตลบอบอวนนะครับในบ้านนะครับยิ่งเป็นบ้านปูนนะครับ เมื่อเราทอดเสร็จนะครับ กลิ่นนะครับก็จะติด อยู่ตาม ห้องนะครับทำให้ เหม็นนะครับแล้วก็ นานนะครับกว่าจะหายครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะมีวิธีการกำจัดกลิ่นง่ายๆนะครับแล้วก็ หายภายใน 5-10 นาทีนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการแก้ปัญหานะครับสำหรับ ในการทอดปลาเค็มนะครับ ก็ ปัญหานี้เกิดขึ้นนะครับ ทุกครั้งนะครับก็คือเมื่อเราทอดไปแล้วนะครับ กลิ่นนะครับก็จะตลบอบอวนนะครับแล้วก็ กลิ่นเขาแรงมากนะครับก็ยิ่งถ้าเป็นบ้าน ปูนนะครับก็จะกลิ่นนะครับก็จะอับอยู่ในห้องนะครับ ในบ้าน ยิ่งถ้า ใครที่มีครัวอยู่ในบ้านด้วยนะครับก็จะกลิ่นนี้ตลบอบอวนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมมี วิธีการแก้ไขนะครับ แล้วก็ ทำการ กำจัด กลิ่นนะครับของปลาเค็มเรานะครับก็วิธีการนี้ก็ กำจัดได้นะครับ 90% นะครับ เดี๋ยวทำการทอดให้สุกก่อนนะครับครับตอนนี้ปลาเค็มของเราครับก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการกำจัดกลิ่นกันเลยนะครับ นี่ครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็นำน้ำนะครับมาต้มนะครับให้เดือดเลยนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะครับ หรือใครไม่ต้องรอให้เดือดนะครับก็ใส่น้ำส้มนะครับเป็นน้ำส้มสายชูนะครับลงไปเลยนะครับ นี่ครับน้ำ5ส่วนนะครับน้ำส้มสายชูก็ประมาณ1ส่วนนะครับ ใส่ลงไปรอให้น้ำเดือดเลยนะครับตอนนี้นะครับ นี่ครับก็จะเห็นว่าเมื่อน้ำเขาเริ่มเดือดเริ่มร้อนนะครับก็จะมีไอ ขึ้นมานะครับไอตัวนี้นะครับไอนะครับก็ ทำให้ไปดูดซับกลิ่นของ ปลาเค็มเรานะครับ นี่ครับวิธีการนี้ครับก็แก้ปัญหาได้ 90% เลยนะครับ นี่ครับก็รอให้เดือดแล้วก็ ให้ไอ ความร้อนนะครับออกมานะครับ ครับแล้วก็ต้มไว้5นาทีถึง10นาทีนะครับปล่อยให้ ควันเขาหรือไอเขานะครับออกมาแบบนี้ครับเพื่อที่จะไปดูดซับกลิ่นของ ปลาเค็มนะครับ ครับก็เป็นวิธีการแก้ปัญหานะครับสำหรับ แม่บ้านท่านใดที่ทอดปลาเค็มแล้วมีกลิ่นนะครับ ก็ใช้วิธีนี้เลยนะครับ ต้มน้ำแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อ แม่บ้านหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถ้าใช่ก็กดแชร์สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ